ทุกคนใครที่มีความกังวลว่าบ้านตัวเองเป็นจุดเสี่ยงน้ำท่วมไหม ลองใช้ Flood Hub จาก Google นะครับ พยากรณ์และเตือนภัยน้ำท่วมกันดีกว่า เป็นไงมาดูกันครับ
อย่างแรกนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแม่สายจังหวัดเชียงรายกันไปนะครับ โดยพวกเรานะครับก็เอาใจช่วยกันอยู่นะครับ ซึ่งเชื่อว่าใครหลายคนนะครับอาจจะกังวลเรื่องน้ำท่วมอยู่นะ วันนี้ก็เลยพามารู้จัก Google Flood Hub นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้ AI ในการพยากรณ์และเตือนภัยน้ำท่วมล่วงหน้านั่นเองนะครับ สามารถพยากรณ์น้ำท่วมล่วงหน้าได้ถึง 7 วันนะครับ โดยใช้ AI นะครอบคลุมพื้นที่ใน 80 ประเทศทั่วโลกรวมไปถึงประเทศไทยด้วยนะครับ อย่างตอนนี้พอเข้า web ไปเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าสีแดงๆเนี่ยมีตรงไหนบ้างที่น้ำท่วมนะก็ไม่ได้มีแค่ประเทศไทยนะ มีเวียดนามมีหลาย ๆ ประเทศร่วมกันนะครับ โอเคก็จะแสดงจุด POI สีแดงก็คืออันตรายมากเช่นน้ำท่วมเชียงรายอยู่ตอนนี้นั่นเอง พอเราจิ้มไปที่แม่น้ำกกนะครับ ก็สังเกตนะครับเป็นสีแดงแล้วก็บอกคร่าวๆด้วยว่าตอนนี้น้ำจะลดลงไปจนสภาวะปกติก็คือวันที่ 17 กันยานั่นเองนะครับ ไปอีกสักที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหลวงพระบาง อันนี้กำลังน้ำกำลังขึ้นเลยนะครับ หรือเป็นในส่วนของแม่น้ำน่านนะครับ จังหวัดพิจิตรบ้านผมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะครับ โดยทั้งนี้นะครับเขาจะประมวลผลจากข้อมูลสาธารณะหลายแหล่งนะครับทำให้เราสามารถที่จะรู้ล่วงหน้า และยิ่งรู้เร็วถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ สังเกตนะครับ เราลองจิ้มไปดูในหลาย ๆ ที่ในจังหวัดเชียงรายเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าแม่น้ำแดงเข้มมากคือวิกฤตสุด ๆ ไปเลยนะครับ เอาใจช่วยสำหรับทุกคนนะครับ ไงถ้าถูกใจคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ